ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ลุงพล ไม่ได้เชียร์ลุงพล ไม่ได้เชียร์ป้าแตนนะครับ ไม่ได้เชียร์แม่น้องชมพู่ เราก็คุยกันนะฮะทาง TikTok เนี่ย ใครถามปัญหากฎหมายมาเนี่ย เดี๋ยวผมก็ตอบให้สดๆนะครับ ส่วนทางแอปแดงเนี่ยขอบคุณครับคุณรัตนา ส่วนทางแอปแดงเนี่ยนะครับก็คุยกันนะฮะ ใครอยากถามอะไรก็ถามมาได้เช่นเดียวกันนะครับ อืม นะ แต่ถ้าไม่มีอะไรผมก็จะคุยเรื่องคดีน้องชมพู่เป็นหลักนะสำหรับวันนี้นะครับ แต่ต้องบอกนะ ตอนนี้เราก็จะคุยไปเรื่อยๆแล้วนะ เพราะว่าเรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ยเริ่มเริ่มซาแล้วนะครับ เริ่มซา อืม น้องนุ่นนัชชา อืม ความเห็นทางกฎหมายอะนะครับ คือผมคิดไว้แล้วว่ามันน่าจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะ เราก็ว่ากันตามความเห็นของเรานะครับ ก็มั่นใจในความเห็นของคนทำคดี อืม แต่ว่าผลออกมายังไงเนี่ย มันไม่มีใครไปตอบได้หรอกนะครับ ทนายตั้มคงไม่อยากให้พี่เห็นเขาในสภาพนั้นแหละครับ ก็มีคนไปดูนะ มีคนไปเยี่ยมเยียนนะครับ เวลาไปเยี่ยมเยียนเนี่ยก็ไป เวลาที่เขามาศาลนะครับ คดีของเขาเนี่ยยังชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะ เออ คดีดิไอคอนน่ะนะครับ นั่นก็ฟรีเหมือนกันนะเบนเลสซิ่ง เบนเลสซิ่งติดไปเจ็ดปีนะครับ สุดท้ายศาลสั่งจำคุกแค่สี่ปีนะ ไอ้ติดไปอีกสามปีเนี่ยติดฟรีนะครับ ผมไม่แน่ใจจำนวนที่ติดคุกนะ เออ แต่ว่าประมาณนี้แหละ เขาติดฟรีตั้งสามปีนะครับ ไอ้เรื่องติดคุกฟรีของประเทศไทยนี่เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะ อืม ก็ใครเป็นไปได้ก็อย่าไปมีคดีเลยนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ หมอบีมีโรคตั้งสี่ใบมีดาราด้วยแหละ โอ้เรื่องดาราขาไว้เหรอ มันก็ไม่ได้ไงนะครับ คุณกุศมาสวัสดีครับอ่ะคุณรัตนาถามมาพ่อเป็นครูแต่เกษียณแล้วและเสียชีวิตแล้ว แต่มีลูกหลายคนเมียหลายคน เรามีสิทธิ์ได้รับอะไรไหมคะ <coughs> แล้วเราเป็นใครอะฮะเราเป็นใครอะเราเป็นทายาทหรือเปล่า คนที่จะได้ เอ่อ มันมีนะครับว่าเราจะได้ค่าชดเชยต่อเมื่อเราเป็นแพะที่ขาวสะอาดนะครับ เขาแบ่งเป็นแพะสีขาวกับแพะสีเทา ถ้าสีเทาเนี่ยศาลยกประโยชน์แห่งข้อสงสัยให้จำเลยก็เลยยกฟ้องเนี่ยเขาเรียกว่าแพะสีเทานะครับ จะไม่ได้เงิน ไม่ได้เงินนะ แต่ถ้าขาวสะอาดเช่นศาลตัดสินว่าการกระทำของคุณเป็นการไม่ผิดนะครับเป็นการป้องกันตัวอันเนี้ยเออไม่ไม่ผิดเนี่ยคุณได้เงินชดเชยนะครับซึ่งมันยากมันยากมากมันจะมีคดีไหนอะว่าว่าคุณไม่ผิดนะครับมันยากส่วนใหญ่ก็ยกเพราะสงสัยนะครับเออส่วนใหญ่ก็ยกเพราะสงสัยมีไม่กี่อย่างอะที่จะบอกว่าคุณไม่ผิดเช่นคุณอ้างป้องกันตัวถ้าป้องกันตัวไม่ผิดนะฮะเพราะว่าเราเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยไม่มีความผิดเออถ้าป้องกันตัวเนี่ยคุณไม่ผิดคุณก็ไปขอเงินเยียวยาได้แต่ถ้ายกประโยชน์ให้จำเลยยกฟ้องเนี่ยนะครับเออไม่ได้นะครับถือว่าเป็นแพะเทานะครับอืมกลับมาคุณคุณต้าถามมาว่าข้างบ้านเลี้ยงแมวระบบเปิดแมวเขาเข้ามาบ้านเราแล้วเขาเข้ามาในบ้านเรายังไม่อนุญาตไม่ถือบุกรุกใช่ไหมครับบุกรุกสิคืออย่างนี้ก็ต้องไปเรามีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีได้นะถ้าเขาเข้ามาบ้านเราโดยที่เราไม่ได้รับอนุญาตอะนะครับอืมก็มีสิทธิ์แจ้งความได้ภายในสามเดือนนับแต่ที่รู้เรื่องและรู้ตัวนะครับไม่งั้นขาดอายุความนะก็เอากล้องวงจรปิดไปไปแจ้งความนะครับสามารถที่จะแจ้งความได้จะชนะคดีนะครับแต่เรามีสิทธิ์แจ้งความนะถ้าบอกว่ามีเหตุอันสมควรที่จะให้เข้าเนี่ยศาลเป็นคนตัดสินนะครับไม่ใช่ตำรวจหรือคนอื่นมาตัดสินเออเรามีสิทธิ์ดำเนินคดีก็มันเข้ามาบ้านเราอะนะครับแล้วคุณเลี้ยงหมายังไงให้มาเข้าบ้านเราอะหมาคุณต้องดูแลไม่ให้มันไปป้วนเปี้ยนนะครับคุณใส่ปลอกคอจูงเนี่ยมันจะเข้ามาบ้านเราได้ยังไงมันเข้ามาไม่ได้ถ้าคุณปล่อยให้เข้ามาแสดงว่าคุณเลี้ยงไม่ดีนะครับก็ไปดำเนินคดีได้อืมดีครับคุณดำรงไทยสวัสดีครับอามาถามคำถามมาตอบให้สดๆนะครับส่วนคดีของลุงพลลุงพลเนี่ยนะครับป้าแตนยังไม่บอกนะว่าทนายใหม่นะครับสงสัยจะไม่บอกแล้วนะฮะแล้วต้องบอกนะเนี่ยมีคนส่งข้อมูลมาให้ผมโครมโครมเลยนะครับเห็นช่องใหม่ชาละวันก็เอาคำพิพากษาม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 าวิเคราะห์นะอืมนะครับก็ไปอ่านกันนะครับเป็นความรู้แต่ผมไม่อ่านนะนะครับผมไม่อ่านนะคดีน้องชมพู่อ่ะเพราะว่าอ่านก็ไม่ได้ตังค์ <laughs> ไม่อ่านก็ไม่ได้ตังค์ก็ไม่รู้จะอ่านไปทำไมนะครับก็เป็นหน้าที่ของทนายชุดใหม่เขานะครับที่ต้องไปนั่งอ่านนั่งศึกษาคดีว่าจะทำยังไงให้ชนะนะครับเออแล้วทีนี้เห็นบอกมีหลายกลุ่มหลายก้อนนะครับก็แล้วแต่ ผมไม่ได้เป็นทนายร่วมนะครับผมไม่ทำผมบอกแล้วคดีลุงพลผมไม่ทำ แล้วก็ที่บอกมีผู้ใหญ่ใจดีจะให้ทำเนี่ยผมก็ ดูก่อนว่าช่วยอะไรได้นะครับก็อาจจะไปนั่งฟังเขาคุยกันก็ได้นะครับ แต่ว่าถามว่าจะทำไหมจะออกความเห็นอะไรไหมอาจจะ อาจจะไม่มั้งนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจไปนั่งอ่านเอกสารต้องเยอะต้องแยะ อ่านมาแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลยอะนะครับผมไม่รู้ ผมบอกแล้วว่าไม่อยากจะยุ่งนะครับอืม นะถ้าเขาเชิญก็อาจจะดูก่อนแล้วก็อาจจะไปคุยไป แนะนำตัวอะไร ก็ถามเขาอยากจะให้ช่วยอะไรนะครับ แต่ถ้าให้มานั่งอ่านเอกสารแล้วมานั่งประชุมคดีวิเคราะห์อะไรเนี่ย ผมว่าเขามีทนายอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ไม่ใช่ผู้มีความรู้เชี่ยวชาญอะไร ขนาดจะมาช่วยทนาย ชุดใหม่ <laughs> คุณล้านทองสวัสดีครับ อ่านไว้คุยกับเขาคุณทันจังคันจริงโอ้โหชื่อ นะครับ ก็ว่ากันอีกทีนะครับอาจจะอ่านหรืออะไรก็ว่ากันไป นะเพราะว่าผมไม่ใช่ผู้ทรงคุณวุฒิอะไรที่จะไปออกความเห็นน่ะ เราก็ทนายฝั่งนู้นก็ทนาย นะครับคุณออปโป้สวัสดีครับ เราก็ทนายฝั่งนู้นก็ทนายมันก็ ศักดิ์ศรีมันก็สูสีอะนะ ผมก็ไม่รู้จะไป ไปบัฟกับเขาอีกนะครับเดี๋ยวเขาจะรังเกียจเอาหาว่า คุณก็มายุ่งทำไมเนี่ย <laughs> นะ มันญาติทนายเขาก็มีอยู่นะครับ อืมก็ดูกันอีกทีดูกันอีกทีนะ แต่ถ้าถามหลักการเนี่ยผมก็บอกไว้แล้วนะครับว่าผมจะไม่เข้าไปยุ่งกับคดีน้องชมพู่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ดูทางแอปดำอยู่นะครับต้องบอกก่อนนะว่า ผมก็คุยเรื่องคดีน้องชมพู่อยู่ทาง เอ่อช่องแอปแดงด้วยนะครับ อืมคุณแม่มารวยขอบคุณครับ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวได้ข้าวสารนะครับโอ้โหข้าวสารกระสอบเท่าไหร่ผมซื้อกินเองก็ได้ อ่าคุณตุ๊กบนตีวัดสวัสดีครับ อืม ก็อาจจะไปนั่งฟังมั้งนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะว่า มันก็ต้องดูนะครับแหมแต่ป้าแตนนี่ทนายทำงานไวจังเลยอะนะครับ สงสัยได้ตังค์ไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับของป้าแตนเนี่ย